five Minute Podcast ไอเดียดีๆ ใน ห้า นาที
สวัสดีครับ five minutes นะครับ คำถามวันนี้คือรู้สึก productive ตอนกลางคืน แต่ต้องทำงานตอนกลางวันจะปรับตัวอย่างไรนะครับ อันนี้ก็คล้ายๆกับที่เราเคยคุยกันนะว่าจริงๆมันมีคนที่ ที่เอ่อ เรียกว่าเป็นนกฮูกกันนะก็คือหัวสมองแล่นตอนกลางคืนนะครับเป็นช่วงเวลาที่มี will power เยอะนะครับคนสาย creative เป็นกันเยอะ แต่ว่าเวลาต้องทำงานกลางวันนะเพราะว่าอย่างคุณทำสาย creative เนี่ย เอ่อคุณจะคุยกับลูกค้าเนี่ย คือจะยังไงก็ต้องมาประชุมกลางวันนะฮะแม้จะจะสายหน่อยก็ได้ ทีนี้จะปรับตัวยังไงผมว่ามันต้องปรับสองด้าน ถ้าเราเป็นแบบนี้จริงๆนะครับมันต้องปรับสองด้านด้านที่หนึ่งเนี่ยต้องถามก่อนว่างานที่เราทำตอนกลางวันเนี่ยมันสามารถ flexible ได้ไหมในช่วงเวลาที่คน work from home เยอะๆแบบนี้เนี่ย ผมว่าเป็นเวลาที่ดีนะในการคุยกับบริษัทและคุยกับหัวหน้า ว่าเออเนี่ยบอกตรงเลยเราเนี่ยคิดงานออกตอนกลางคืน เราเริ่มทำงานแบบสองทุ่มเลิกเที่ยงคืนนี่คือเวลาที่ดีสุดของเรา แต่ถ้าเกิดบังคับให้เรามาทำงานแปดโมงเนี่ยเราก็ไม่ไหวแล้ว performance เราก็จะไม่ดีด้วย เพราะฉะนั้นบางวันหรือบางอย่างเนี่ยขอเราแบบเริ่มสาย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะ follow ตามจำนวนงานขึ้นได้ไหมคืออย่ามองแค่เวลาทำงานอย่างเดียวนะครับแต่แน่นอนว่ามันมีข้อแม้ด้วยก็คือมันไม่ใช่ว่าจะตามใจเราได้อย่างเดียว ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราต้องคุยงานกับคนอื่นนะ เนาะคนอื่นเขาก็เริ่มทำงานกันเก้าโมงสิบโมงมันก็ไม่ควรจะ late ไปมากโอเค อาจจะนัดสิบเอ็ดโมงคุยกันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยผมว่า หาจุด compromise ได้นะฮะ คือตอนนี้มันก็เป็น มันก็มีความ flexible ได้แต่มันก็ไม่ได้ flex แบบโอ้โหร้อยเปอร์เซ็นต์ตามใจเรานะมันก็ต้องกึ่งๆแล้วกันผมว่ามันก็ต้องแบบมันก็ต้องมีอัตราส่วนที่เหมาะสมนะครับส่วนตัวเราเองอ่ะเราก็ต้องพยายามปรับด้วย จริงๆเนี่ยส่วนหนึ่งที่คนจำนวนมากทำงานตอนกลางคืนได้ดีเราตอนกลางวันไม่อยากตื่นเพราะว่าเวลานาฬิกาชีวิตมันเป็นแบบนั้นคือ คือตื่นสายจนชินนะกลางคืนมันก็ไม่ง่วงอย่างเงี้ยนะฮะเราต้องปรับเวลาเราด้วย ต้องต้องทำสองอย่างควบคู่กันไป วิธีการปรับเวลาหนึ่งคือต้องดู วิธีการใช้ชีวิตของเรา เอ่อ บางทีเนี่ยวงจรชีวิตเราเนี่ยมันทำให้ อันนี้อันนี้ไม่ได้เหมารวมนะแต่ว่ามันอาจมันมีแบบนี้เยอะเพื่อนผมเป็นแบบนี้เยอะ นอนไม่พอตื่นมาแล้วต้องไปทำงาน ก็เลยดื่มกาแฟพอง่วง แล้วก็ดื่มทั้งวัน บ่ายๆก็ยังดื่มอยู่เพราะว่ามันต้องอัดกาแฟเข้าไปมันจะได้ตื่น เย็นๆไปออกกำลังกายนะฮะทีเนี้ย fresh เลยเพราะว่า เหมือนแบบมันซึมมาทั้งวันแต่ออกกำลังกายปุ๊บ fresh ในขณะเดียวกันร่างกายก็มีคาเฟอีนอยู่นะฮะ อาบน้ำเสร็จสองทุ่มนี่คือแบบอย่างคึกอะคือแบบทำงานแบบ ไม่หยุดอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับกิจวัตรใหม่โอเคอาจจะลดกาแฟลงนะครับต้องฝืนตื่นเช้ามันอาจจะง่วงๆหน่อยช่วงอาทิตย์แรกเพื่อปรับให้เราแบบเวลามัน เข้ามาในวงจรมากขึ้น คือจริงๆแล้วอ่ะคนที่เป็นนกฮูกอะไรเงี้ยผมว่ามันก็โอเคนะคนที่มี creativity ตอนกลางคืนแต่ว่าเราลองนึกถึงว่า ธรรมชาติเนี่ยน่าจะนะออกแบบมาให้มนุษย์เนี่ยใช้ชีวิตตอนที่มีพระอาทิตย์ขึ้น แล้วในหน้าหนาวที่พระอาทิตย์มันสว่างน้อยเนี่ยนะฮะ หน้าหนาวเป็นหน้าที่อันตรายนะถ้าเกิดพูดถึงหน้าหนาวแบบในประเทศที่หนาวอ่ะหน้าหนาวอันตรายกว่าหน้าร้อน นะฮะมีโอกาสที่จะตายได้มากกว่าธรรมชาติอาจจะดีไซน์มันนี่ผมคิดเองนะว่าให้เราแบบเหมือนกับกลับมาอยู่ในที่พักเร็วขึ้นเลย เอ่อแต่อย่างไรก็ดีคือเนื่องจากว่าคนคือ operating hours ของธุรกิจทั่วไปอะฮะมันก็คือกลางวันใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมีข้อจำกัดตรงนี้นิดหนึ่งเราก็ต้องปรับได้ ตัวเราปรับด้วยแล้วก็ ขอ flexibility จากบริษัทด้วยผมว่าก็จะมีจุดกึ่งกลางที่ลงตัวนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับสวัสดีครับ
five Minute Podcast.